บีมาติกาคลอดลูกชายคนแรกแล้วตั้งชื่อน่ารักน้องวินเซนต์ได้เป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอย่างเต็มตัวแล้วสำหรับไฮโซหนุ่มกรกรกฤตจุรางกูลและนางเอกสาวบีมาติกาอรรถกรสิริโพหลังจากที่ตั้งหน้าตั้งตารอลูกชายคนแรกน้องวินเซนต์มา9เดือนล่าสุดวันที่ 28 ตุลาคมสาวบีก็ได้คลอดลูกชายคนแรกมาให้สามีครอบครัวและแฟนคลับได้เชยชมแล้วโดยงานนี้ผู้จัดและนักแสดงสาวอย่างกีตาร์สีพิษก็ได้เผยภาพ3คนพ่อแม่ลูกกรบีน้องวินเซนต์ในห้องคลอดลง Instagram พร้อมกับเขียนแคปชั่นแสดงความยินดีคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ว่าหลานมาแล้ว congratulations นะคะน้องรักขณะที่ทาง Instagram กุลปรางซึ่งเป็นคนสนิทของบีและกรก็ได้เผยภาพเดียวกันกับสาวกีตาร์พร้อมกับแนบแคปชั่นบอกว่า baby วินเซนต์มาแล้วจ้าน่ารักไม่ไหวยินดีต้อนรับสู่โลกกว้างนะจ๊ะ baby วินเซนต์ของแม่บีและพ่อกรท่ามกลางคนบันเทิงแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งทางนิวออนไลน์ขอแสดงความยินดีกับพ่อกรแม่บีมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ